นี้ลูกผู้ชายตัวจริงที่ไปร่ำไห้ที่ราชประสงค์มาล่าสุดอีกคนหนึ่งนะคะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าเนี่ยตอนนี้กระแสการหาเสียงของพรรคของเขาเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดวางไว้เลยนะอ่านะคะก็เห็นจากการลงพื้นที่ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือของหัวหน้าพรรคเนี่ยประชาชนก็เริ่มให้การตอบรับแล้วล่ะส่วนโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนะคะนายสุเทพก็บอกว่าต้องรอหัวหน้าพรรคปราศัยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมว่าจะเป็นประเด็นไหนแล้วก็เรื่องของป้ายหาเสียงนะคะที่จะไม่ล้างความผิดให้คนเพียงคนเดียวจะทำให้คะแนนเสียงดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ประชาธิปัตย์เขามีการขึ้นป้ายตรงนี้เนี่ยนะคะคุณสุเทพบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนแต่ก็ยืนยันบอกว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็คืนเงิน
ค่ะ
สี่จุดหก หมื่นล้านบาทให้กับทักษิณอย่างแน่นอนนะคะส่วนแนวทางปรองดองพันตำรวจโททักษิณนายสุเทพก็บอกว่าเป็นการแก้เกมทางการเมืองนะคะแล้วก็ยังให้สัมภาษณ์พูดถึงการปราศัยของตัวเองนะคะการปราศัยที่ไปปราศัยกันที่แยกราชประสงค์นะคะของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็บอกว่าก็เป็นพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องไปปราศัยเพราะว่าต้องชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งรัฐบาลก็รับผิดชอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับผู้กระทำผิดมาลงโทษหรือว่าดูแลผู้เยียวยาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหาความจริงแล้วด้วยนะคะส่วนทางด้านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะคุณชุมพลศิลปะอาชาก็มองว่าการเรียกคะแนนของพรรคเพื่อไทยที่ให้พันตำรวจโททักษิณเนี่ยมีการโฟนอินเข้ามาทางโทรศัพท์นะคะก็จะทำให้คะแนนเสียงของเขาเนี่ยลดลงได้นะคะในสถานการณ์ที่ขัดแย้งอย่างนี้เนี่ยก็เลยให้คำแนะนำบอกว่าทางที่ดีนะคะพันตำรวจโททักษิณเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนิ่งได้ก็ควรจะนิ่งให้มากที่สุดจะดีกว่านะคะแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ด้วยบอกว่าความเข้มข้นยังอยู่ที่สองพรรคการเมืองใหญ่ที่แข่งขันกันอยู่นะคะแล้วก็การที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามใช้การหาเสียงพูดถึงความผิดพลาดในอดีตของคู่แข่งแล้วก็มีการจัดปราศัยในพื้นที่ที่เกิดเหตุรุนแรงก็คือที่แยกราชประสงค์นะคะหรือว่าจะเป็นแถวลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของแต่ละพรรคแต่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาบอกว่าการหาเสียงไม่ควรเป็นการสร้างกระแสที่จะทำให้เกิดการปรองดองได้ยากนะคะอ่าอันนี้คอนเซปต์ของเขาคือพยายามที่จะปรองดองนะคะอันนี้ก็เลยให้ความเห็นว่าคอนเซปต์ของประชาธิปัตย์เนี่ยท่าทางจะทำให้ปรองดองกันยากหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าเราเป็นใบเฟิร์นตลอดเวลานะคะสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาเตรียมจะแซมลูกเดียวนะคะเตรียมจะผสมพันธุ์ลูกเดียวไม่ได้สนใจเลยว่าฝั่งไหนจะเป็นยังไงนะคะขอให้ตัวเองได้เข้าร่วมรัฐบาลเป็นพอคนแบบนี้นี่ถ้าจะเลือกก็ต้องคิดกันให้หนักๆนะพี่น้องไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนักการเมืองหรือผู้สมัครนั้นไม่มีคนดีนะพี่น้องแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากลไกนะในในกลไกภาคการเมืองในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลไกบนดินใต้ดินเนี่ยมันทำให้คนดีไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาปกครองบ้านเมืองพี่น้องและเพราะเราเนี่ยยังยอมจำนนกับนักการเมืองชั่วๆเหล่านี้นะคะเราไม่ยอมที่จะปฏิรูปความคิดของตัวเองไม่กล้าพอที่จะปฏิรูปความคิดนะคะเจ็ดสิบเก้าปีตั้งแต่ปี สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเมืองสถานการณ์บ้านเมืองมันถึงไม่ดีขึ้น มันถึงไม่พัฒนานะคะ แล้วก็ไทยก็ยังติดอันดับที่มีผู้นำคอร์รัปชันมากที่สุดในโลกด้วย งามหน้าไหมคะ วันที่ สาม กรกฎาคมพี่น้องเป็นโอกาสเดียวนะที่จะปฏิรูปการเมืองแล้วก็ร่วมกันพัฒนาประเทศยกระดับจิตใจนักการเมือง แล้วก็ถึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันตบกะโหลกนักการเมืองนะพี่น้อง